เดี๋ยวพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งค่ะที่จู่ๆบุหรี่ไฟฟ้าที่เขาใช้เกิดระเบิดขึ้นมาจนลุกไหม้กางเกงนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะโดยผู้ชายคนนี้ก็คือนายโอติสกูดิ้งนะคะอายุ 31 ปีเขาเป็นคนงานในร้านไวน์ในนครนิวยอร์กค่ะระหว่างเกิดเหตุกำลังพูดคุยกับเพื่อนอยู่ในร้านนะคะซึ่งภาพก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเอาไว้ได้ค่ะเขายืนอยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์นะคะภายในร้านกำลังพูดคุยกับเพื่อนแต่ว่าจู่ๆค่ะบุหรี่ไฟฟ้าที่ใส่เอาไว้ในกระเป๋ากางเกงเกิดระเบิดขึ้นมาไหม้ที่ขาแบบที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคะมีไฟลุกไหม้ขึ้นมาพรึบพรับเลยนะคะหลังจากนั้นก็เกิดควันขโมงลอยออกมาจากกระเป๋าด้วยซึ่งล่าสุดทางด้านของนายซันฟอร์ดรูเบนสเตนซึ่งเป็นทนายความบอกว่านายกูดิ้งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่บริเวณขาต้นขารวมไปถึงที่มือด้วยนะคะตอนนี้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วส่วนคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกับนายกูดิ้งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานหลายๆคนก็บอกว่ายังรู้สึกกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ